ดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นยังไง มาดู เรื่องแรกเลยครับ ในเดือนนี้นะ ท่านโดดเด่นอย่างมาก ในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบ อำนาจ ความยิ่งใหญ่ในครอบครัว หรือในเรือนของท่านเอง เพราะท่านมีเกณฑ์ว่าท่านจะได้นะตำแหน่งหน้าที่ได้ภาระได้ความรับผิดชอบ ได้ยศศักดิ์อัครฐานจากครอบครัวของท่าน เรียกว่าท่านจะได้เป็นที่เด่นดังในครอบครัว ได้เป็นผู้นำครอบครัวละอ่ะมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตกับเขาในบ้าน มีอำนาจสั่งการคนอื่นบ้างละแต่นะครับแต่อำนาจที่มามาพร้อมภาระ เหมือนอำนาจที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ต้องแย่งชิงครับ ต้องเหนื่อยหน่อย เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ย ท่านต้องเล่นการเมืองในบ้านให้ดี วางเกมให้ถูกต้อง แล้วจะผ่านพ้นไปได้ ทุกอย่างจะดีแน่นอนนะได้อำนาจมาก็เยี่ยมไปเลย เรื่องต่อมาครับ ในเดือนนี้นะครับ เรียกว่าชีวิตท่านจะได้พบความสนุกสนาน ความเฮฮาคลึกครื้น จากผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง เป็นบุตรหลานต่างๆ คนที่อายุน้อยกว่า รุ่นน้องก็ได้นะ จะพาท่านไปเที่ยว ไปสนุกสนานเฮฮา เรียกว่าพาช็อป พากินดื่มเที่ยวสนุกสนาน ต้องระวังครับเรื่องการจับจ่ายใช้สอยให้ดี เพราะเราจะสิ้นเปลืองเงินกับสิ่งเหล่านี้มหาศาลครับ save ตัวให้ดีครับ manage เงินให้โอเค แล้วเดือนนี้จะผ่านไปได้อย่างแน่นอน เดือนหน้าจะเป็นยังไง ไว้มาดูกัน ไป ราศีไหนที่จะปังหรือจะพังเราจะมาเปิดชัดๆกันในช่องของยักษ์ใหญ่ ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรได้กดแม่งไปให้หมดช่องของเรานะครับ บอกไว้เลยว่าเป็นช่องที่เปิดเผยดวงกันอย่างไม่มีกั๊กไม่มี spoil ชัดเจน ของจริง แล้วเจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบาย